สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี 2567 ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนเกิดวันอาทิตย์นั้นน่ะเขาจะเป็นอย่างไร งานเงินความรักสุขภาพนะคะ เราจะดูให้ทุกๆเรื่องเลยนะ ใครที่เกิดวันอาทิตย์ก็อย่าลืมมาดูนะคะ มาเช็คดวงอัปเดตดวงกันนะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้น จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกๆคน แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจเลยนะคะก็อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน การงานการเงินความรักของคนวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยาปี 67 เนี้ย นะคะ ทั้งเดือนเลยนะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วคุณได้มาดูคลิปนี้นะ อะไรมันจะเด่นๆมาก โอ้ย10 เหรียญ ในเดือน <laughs> กันยายน โอ้โห มาถึงก็10 เหรียญเลยเหรอ 10 เหรียญ 4 เหรียญ 6 ดาบ โอเค เงินเด่นนะ พลังงานของเงินนะคะ เป็นเดือนแห่งเงิน เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ก็เหมือน แต่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วได้เงิน ก็คือต่อสู้ขยันหมั่นเพียร มีมานะอดทนนะคะ อดทนอดกลั้นเลยแหละนะ ในการทำมาหากิน ในการหาเงินนะคะ ก็แล้วแต่คนว่าแต่ละคนจะทำอาชีพอะไรนะคะ ทำมาหากินแบบไหนนะคะ แต่เดือนมันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าเงินสะพัด หามาได้เยอะก็ใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เงินเยอะ คนวันอาทิตย์เงินเยอะ เป็นเดือนที่เหน็ดเหนื่อย หรือพลังงานของคุณกำลังเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในการทำมาหากิน ในการหาเงินนะคะ ในการใช้ชีวิต ในการดำรงชีวิตนะคะ เป็นเดือนแห่งชีวิต เป็นเดือนแห่งเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็อาจจะพูดคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะประเด็นกันที่ในแต่ละเรื่องเลยนะคะ แต่ทีนี้พลังงานของ10เหรียญขึ้นมาแล้ว คุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของเงินเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเห็นผู้อ่านไพ่พูดอย่างนี้แล้วใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่นะคะ ยิ่งหาได้เยอะก็ต้องรู้จักเก็บด้วยเนาะ คนเรามีขึ้นมีลงนะคะ โอเคค่ะ คนวันอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูการงานกันนะคะ การงานคุณจะเป็นอย่างไร ประจำเดือนกันยายน การงานธุรกิจ นะคะ หรือการเรียนนะ ได้ควบคู่กันไปได้ ดูกันไปได้เลยนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ The Lover 10 ดาบ โอเค The Lover 10 ดาบ อันนี้งานนะ อัศวินไม้ โอเค <coughs> การงานธุรกิจ นะคะ พูดถึงการงานกับธุรกิจก่อน ธุรกิจส่วนตัว งานประจำหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำแล้วก็เป็นธุรกิจของคุณอาจจะงานเสริมงานหลักรวมๆดูกันไปได้เลยนะคะ เป็นเดือนที่ผู้ใหญ่เมตตา เดี๋ยวผู้อ่านขอเอาป้ายของวันอาทิตย์มาปิด The Lover ก่อนนะ เดี๋ยว YouTube เขาจะแบนนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าไพ่ใบเนี้ย มันโป๊มันอนาจารนะคะระบบ AI ก็จับแบบนี้ นะคะ วันอาทิตย์การงานเนี่ยเป็นงานแบบว่าเป็นช่วงของเขาเรียกว่าผู้ใหญ่เมตตา ได้ทำงานในสิ่งอันเป็นที่รัก หรือได้ทำธุรกิจที่อยากทำมานาน บางคนทำมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วอยากประสบความสำเร็จ อย่างที่บอกว่าพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่ ไขว่คว้า <coughs> นะคะทำมาหากินหาเงินทำงานแบบว่าขยันหมั่นเพียรในการต่อสู้ของเดือนกันยาเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ย นะคะ ค่อนข้างที่จะหนักและเหนื่อย แต่มันเป็นเดือนที่มีคนที่เป็นแบ็คเราดีนะคะ ผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่รัก หรือบางคนทำธุรกิจลูกค้าเนี่ยรักคุณ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ลูกค้ารักคุณมาก เป็นเดือนของเขาเรียกว่าเดือนของเมตตา เดือนของเมตตามหานิยมในของคนวันอาทิตย์นะของเดือนกันยา หาเงินคล่อง หาเงินได้เยอะ เพราะว่าพลังงานของ10เหรียญทับดวงชะตาคุณทั้งเดือนของเดือนกันยายนนะคะ แต่เป็นเดือนที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน สู้กับอะไร มันมีคำตอบขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลัง ขอพูดในเรื่องดีๆก่อนนะคะ พอผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาลูกค้ารักลูกค้าเมตตาคุณเนี่ยนะคะ ธุรกิจหรือว่าการงานของคุณมันจะเด่น มันจะหาเงินได้เยอะ มันจะมีชื่อเสียง จะประสบความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พลังงานของความทะเยอทะยาน พลังงานของความไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อนะคะ คุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้นและทะเยอทะยาน ในสิ่งที่คุณทำมากๆ ต้องเอาให้ได้อะประมาณว่าคนวันอาทิตย์ของเดือนกันยาเนี่ย พลังงานแบบว่าโอ้โหหนักแน่นมากนะคะ ต้องเอาให้ได้แหละเดือนนี้ตั้งเป้าไว้ว่า จะต้องขายของหรือมียอดขายให้ได้500,000หรือ1 ล้านเนี่ย ต้องเอาให้ได้ มันจะได้นะคะ เพราะคนเมตตาคุณเยอะมาก ผู้ใหญ่ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือใครที่คิดที่จะเริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะ คุณจะมีแบ็คดี ทุนดีนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุน นะ แต่มันเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจคนเดียว แต่ผู้ใหญ่ที่ให้เงินสนับสนุนหรือลูกค้าเมตตาไม่ได้เกี่ยวกับการร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับคนอื่นนะ ฟังดีๆนะ มันจะเด่นมากถ้าคุณทำคนเดียวนะคะ เพราะมันมีเรื่องที่จะต้องระวังคือการเซ็นเอกสารสัญญานะคะ ในการลงหุ้นทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะไปทำธุรกิจใหม่ๆหรือคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าทำงานอิสระก็ได้คุณอาจจะเล่นหุ้นหรือคุณอาจจะเป็นนักเก็งกำไรนักเทรดอะไรเงี้ยให้ระวัง เพราะว่ามันจะมีลูกแบบว่าเขาเรียกว่าลูกที่แบบว่าโอ้โหเงินดีมากได้เยอะมากแล้วคุณทุ่มคุณทุ่มคุณทุ่มอันนี้ให้ระวังนะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะระวังเรื่องนี้แล้วก็เอกสารสัญญาอะไรให้ระวังดีๆทำอะไรคนเดียวแล้วดีกว่าทำอะไรหลายๆคนนะคะอย่างทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือนักเรียนนักศึกษา นะคะ หรือพนักงานประจำเอาพนักงานประจำก่อนคุณจะเป็นที่ต้องตาของผู้ใหญ่เขาเรียกว่าถูกใจอ่ะถูกอกถูกใจผลงานเด่นเข้าตานะคะแล้วก็แบบว่า โอ้โหต้องตาต้องใจมากแหละในเดือนนั้นน่ะทำโปรเจกต์ได้ดีหรือ เซ็นเอกสารสัญญาดึงคนมาลงทุนได้เยอะแยะมากมายสร้างเงินสร้างทองเข้าบริษัทหรือทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นั้นๆนะคะผู้ใหญ่ก็จะเมตตาคุณเป็นพิเศษเพื่อนร่วมงานก็จะหอมคุณเป็นพิเศษเนื้อคุณจะหอมมากหรือว่าแม้แต่หัวหน้าของคุณแผนกของคุณอะไรเงี้ยคุณก็จะเด่น ทีนี้ให้ระวังในคนที่ทำงานประจำ คนอิจฉาริษยามันเป็นอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องแบบ ธรรมดาของโลกเราไปแล้วไม่มีใครอยากให้ใครได้ดีเกินตนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการงานส่วนการเรียนเนี่ยผู้อ่านมองว่าคุณจะได้ไปเรียนในต่างประเทศนะ บางคนที่อยากไปบางคนที่ขอทุนบางคนที่ขอพ่อขอแม่ไปให้ท่านส่งไปร่ำไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้ไปนะคะเพราะคุณ ได้รับความเมตตาจากท่านมากคุณทำให้ท่านเห็นว่าคุณทำได้ในสิ่งที่คุณได้เคยพูดเอาไว้คุณมีความรับผิดชอบนะคะแล้วท่านก็มองเห็นความสามารถคุณว่าคุณจะสามารถเรียนจบได้แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณนะคะถ้าคุณได้เขาเรียกว่าได้ลงมือที่จะเดินทางไปร่ำไปเรียนต่างประเทศหรือไปฝึกงานต่างประเทศอะไรเงี้ยจะมีคนคอยสนับสนุนน่ะส่งให้คุณไปแล้วก็ให้เงินคุณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะดีตรงนี้ทีนี้เรื่องระวังของน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่กำลังจะสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ย ผู้อ่านมองว่า สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือ เขาเรียกว่า ไปอยู่ที่นู่นแล้ว นะคะให้ระวังในการไปอยู่ที่นู่น แบบ ให้ระวังเกี่ยวกับ การเดินทางการไปอยู่คนเดียวหรือการเลือกที่พักนะคะอันนี้จะต้องให้ระวังและเลือกสถานที่ศึกษาเลือกสถานที่พักเกี่ยวกับสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันมี คือมันมีเหตุที่จะเกิดของผลน่ะที่จะตามมาเพราะว่า มันเป็นไพ่ คือเดี๋ยวอ่านไม่อธิบายตรงนี้แล้วกันไพ่เขาบอกอย่างนี้ว่า หากไปแล้วอ่ะสิ่งที่ต้องระวังคือการเดินทางให้เลือกที่อยู่สถานที่เรียนที่ศึกษาดีๆให้ระวังการเดินทางดีๆให้ระวังโจรให้ระวังขโมยให้ระวังการถูกทำร้ายร่างกายในการอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อันเนี้ย นะคะนี่คือต้องระวัง ทีนี้เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องเรียนจบไปแล้วนะคะเรามาดูการเงิน การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ The World ว้าว สามดาบ ราชินีไม้นะคะการเงินก็ประสบความสำเร็จอะนะ The World ขึ้นใบแรกเลย คือการเงินสำเร็จอยู่แล้วยิ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผู้ใหญ่คอย support ช่วยเหลือดูแลตลอดเงินเนี่ยไม่ขาดเลยแต่ว่าจะต้องระวังถ้าถามว่าคนวันอาทิตย์ต้องระวังอะไรในเรื่องการเงินเรื่องเสียเงินกับการช้อปปิ้งกับการดูแลตัวเองกับการเสริมสวยเสริมหล่อกับการซื้อของในสิ่งที่ไม่จำเป็น นะคะคือใช้เงินเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย จะเสียเงินไปกับพวกนี้เสียเงินไปกับการดูแลตัวเอง ซื้อของใช้ซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแลตัวเองไปทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยมีวี่แววว่าจะได้ไปทำนะคะแล้วก็จะได้เสียเงินก้อนเป็นจำนวนเงินก้อนเยอะๆแต่ถามว่าถ้านอกเหนือจากนั้นมีอะไรที่ต้องระวังไหมไม่มีแล้วก็การเงินก็ดีด้วยนะคะดีมาจากอะไรดีมาจากดวงดีดวงดีในเรื่องของการเงินตั้งแต่เริ่มแล้วก็การงานดีการเงินมันก็สะพัดเข้ามาไหนจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่อีกนะคะคือการเงินก็ดีแต่ให้ระวังในเรื่องการใช้จ่ายแค่นั้นเองนะคะไพ่เขาก็เตือนให้ระวังตั้งแต่ต้นด้วยนะตั้งแต่พลังงานของคุณด้วยอย่างที่บอกว่าหาได้เยอะก็ใช้เยอะนะคะก็ให้รู้จักเก็บด้วยนะคะการงานการเงินไปแล้วความรัก ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์โอ้ยคุณดูสิดวงคุณเนี่ย ดวงคุณมีคนอุปถัมภ์นะ ตั้งแต่เริ่มเลยนะ คนอุปถัมภ์เนี่ยขอพูดถึงความรักก่อนนะฟังได้ทุกสถานะ แต่ก็อาจจะพูดอย่างนี้ละกันถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วแล้วใครจะเข้ามาหาคุณ คุณก็ ยับยั้งชั่งใจ นะว่าเรามีคู่ของเราอยู่แล้วแต่ถ้าหากคนโสดหรือคนที่รักมีประเด็นปัญหารักไม่ชัดเจนเข้ามาดู คุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะความรักในทุกๆสถานะจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะอุปถัมภ์ในเรื่องราวแบบไหนล่ะทุกอย่างในชีวิตของคุณเลยดูแลคุณ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะเขาจะเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่นะ รูปร่างหน้าตาหล่อสวยนะคะผิวพรรณขาวสะอาดสะอ้านบางคนอาจจะเป็นคนมาจากแดนไกลนะคะผิวพรรณขาวเนี่ยได้ทุกประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นไทยต่างชาติอะไรเงี้ยผมทองผมดำอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ จะเจอรักจากทางไกลอ่ะรักจากการเดินทางอ่ะ เพราะว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยมีการเดินทางแม้กระทั่งเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางคนคุณไปเรียนไปร่ำไปเรียนไปทำงานไปเซ็นสัญญาเดินทางไปดูงานอะไรเงี้ยคุณเจอเนื้อคู่ เจอคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ หรือหากคนมีคู่นะคะคุณอาจจะบอกว่าคนมีคู่อยู่แล้วล่ะอาจจะไม่มีใครเข้ามาอุปถัมภ์ก็แฟนคุณนั่นแหละคนปัจจุบันคนนี้นั่นแหละเขาจะช่วยเหลือคุณในด้านของการเงินและอะไรต่างๆในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น คุณจะพบเจอความรักที่ชัดเจนนะคนโสดอะไรอย่างเงี้ยหรือคนต้องการรักครั้งใหม่นะคะคุณจะพบเจอความรักที่ชัดเจนมากๆคนคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆถ้าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้น รู้ว่าคุณมาเล่นๆไม่ได้จริงจังเข้าไปทันที นะคะเขาต้องการคนที่ชัดเจนจริงจังคุยก็ยอมรับว่าคุยแล้วให้สถานะ ตกลงกันว่าให้สถานะอะไรหลังจากที่คุยไปแล้วเนี่ยคนคนนี้จะเป็นในลักษณะอย่างนี้แต่จะเป็นสายเปย์สาย support เข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณนะคะพบเจอความรักที่ดีนะพบเจอความรักที่ดีส่วนรักที่มีประเด็นปัญหาหรือรักที่ toxic ผู้อ่านมองว่า มันจะไม่มีในเดือนนี้ เพราะว่ามันไม่มีไพ่ขึ้นเลยมันไม่เด่นนะคะผู้อ่านจะอ่านแต่พลังงานเด่นๆนะคะ หรือหากมีอะไรต้องระวังผู้อ่านก็จะพูดแต่มันไม่มี นะคะการเงินการงานความรักไปแล้วสุขภาพ ของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรประจำเดือนกันยายน โอเคจะ Hermit เจ็ดไม้โอ้โหแล้วก็ strength นะคะสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยคุณแข็งแรงมากนะคะสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีชีวิตคุณก็ดีก็สดใส เป็นอะไรที่สงบสงบมากๆนะคะในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรหวือหวาหากที่จะต้องระแวดระวังอะไรก็ แค่พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันนะคะเพราะว่ามีแบบว่ามี แนวโน้มของการทำงานหนัก ตั้งแต่ต้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะโชคดีมาก เงินก็ดีรักก็ดีงานก็ดีสุขภาพก็ยังดีอีกนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงกับคนวันอาทิตย์นะคะ ที่ได้มาดูคลิปนี้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของผู้อ่านด้วยนะคะ ทั้ง Facebook BamBamtarot ชื่อภาษาอังกฤษและชื่อภาษาไทย แล้วก็ TikTok BamBamtarot IG แล้วว่า Instagram BamBamtarot แล้วก็เทรดนะคะ BamBamtarot ด้วยนะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ผู้อ่านจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้กับทุกๆคนต่อๆไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ